ชมวิวกันนะครับ ตรงนี้คือ สวนสาธารณะ บึง ลาดพร้าว 71 นะ เป็นสวนที่ทำขึ้นมา อยู่เหนือน้ำเลยนะ ก็คือมันจะเป็นบึงเนี้ย บึงใหญ่ๆ แล้วเขาก็ทำ เป็นสวนขึ้นมาแบบนี้ ซึ่งเราจะเอาไว้ ใช้เป็นที่ออกกำลังกายนะครับ ก็เราจะมาวิ่งทุกวัน แต่เราจะมาวิ่งช่วงมืดๆนะ เพราะว่า กลางวันเนี่ย ถ้าไม่มีฝนเนี่ยมันร้อน แต่ว่าวันนี้ ฝนตกนะ ฝนกำลังตกอยู่ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศแล้วกัน ว่ามันจะสวยงามประมาณไหนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นโซนที่ ออกกำลังกายได้ เห็นไหม มีอุปกรณ์ ให้ออกกำลังกายด้วย แบบนี้ อยู่ข้างหลัง แล้วก็ ไปชมบึงกัน ตรงนี้ก็เป็นทางเดินนะ เดี๋ยวกลับกล้องไป มันก็จะเป็น ทางเดินแล้วก็ จะวิ่งก็ได้นะ ส่วนตรงนู้นก็จะเป็น วิว ที่เป็นบึงนะครับ แล้วก็มีหนามบอลอยู่ตรงนู้น เห็นไหม ตรงนี้จะเป็นบ่อเลี้ยง ปลาคาร์ฟนะ มีปลาคาร์ฟด้วย ประมาณนี้ เดี๋ยวพาเดิน ชมกันนะ กลับมาดูหน้าเราเหมือนเดิม <laughs> นานๆหยิบมาใช้ทีนะ DJI Osmo Pocket นะครับ เพราะเราไม่ใช่สายวิดีโอเท่าไหร่ แต่ว่านี่ เอามาถ่ายเล่นบ้างนะ เดี๋ยวกล้องมันจะบูด ไม่ได้ใช้นาน เดี๋ยว มันจะบูดนะครับ เดี๋ยวมันจะบูดหมดอายุ ถ่ายกันกลางฝนเลยนะ ฝนกำลังตกปรอยๆอยู่ ดูว่าจริงไหมเนี่ย มันกำลังตกอยู่เห็นไหมเนี่ย แต่ว่าตกไม่แรง เมื่อกี้ตกแรงนะ แต่ว่าตอนนี้เรา พอมันเบาว่าเราก็หยิบกล้องมาถ่าย นี่ตรงนี้เป็นหนามบอล หนามบอลก็ลอยอยู่กลางน้ำเลยนะ เดี๋ยวจะพาไปชม สวนนี้ไม่ใหญ่นะครับ แต่ว่าจุดเด่นก็คือเนี่ย มันสร้างไว้บนน้ำเลยนะ เห็นไหม มันจะเป็นสวนลอยอยู่ เพราะมันไม่มีดิน เป็นการพัฒนาพื้นที่ที่ดีนะ เนี่ย แทนที่มันจะเป็นบึง ทำประโยชน์อะไรไม่ได้ก็เนี่ยนะ ก็ทำเป็นสวนเอาไว้ให้คนออกกำลังกาย ไปชมกันนะครับว่า มันดีป่ะ <laughs> สำหรับผมดีแน่ๆเพราะอยู่ใกล้บ้านเลย เวลาวิ่งก็มาวิ่งนี่ ไม่ต้องไปวิ่งกลางถนนเสี่ยงให้รถชนดาก หรือให้หมาไล่กัดนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเนี่ย อุปกรณ์ บริหารทั้งหลายนะ ถ้าอยากบริหาร เราก็จะวิ่งไปตามแนวเนี้ย วิ่งไปก็ ชมวิวไปประมาณนั้น ฝนเพิ่งจะหยุดนะ ยังไม่หยุดดีด้วย ไปดูสนามบอลหน่อย สนามบอลนี้ก็ลอยอยู่บนน้ำ เป็นทุ่นเนี่ย แต่ขี้เกียจลงนะ ไม่ลงอ่ะ พาชมสวนดีกว่า นี่นะครับ บ้านเราก็มีนะแบบเนี้ย <laughs> ลองชมภาพจากน้องออสโมนะว่า ถ่ายออกมาได้แจ่มแจ๋วขนาดไหน ซึ่งเท่าที่เคยลองใช้นี่มันก็เหลือๆแล้วนะ ดีพอสำหรับการถ่าย Vlog อะไรเงี้ย ที่แบบอย่างเงี้ยท่องเที่ยวทั่วไป หรือ Vlog ที่เกี่ยวกับชีวิตประจำวัน และที่สำคัญก็คือ อีออสโมเนี่ย มันนิ่งเห็นไหม อันนี้เดินอยู่เนี่ยเดินอยู่ มันก็ไม่สั่น เพราะมันเป็น gimbal ในตัวนะครับ เราจะเดินจะวิ่งเอาวิ่งให้ดู ตอนนี้เราวิ่งอยู่นะ เนี่ยวิ่งอยู่ สมมติว่าเรามาวิ่งที่สวน เราก็วิ่งเลย วิ่งเร็วไม่ได้ <laughs> แต่อีแตะ เดี๋ยวลื่น ชมบรรยากาศ และชมหน้าเรา วิวด้านหลังก็เป็นอย่างนี้ ข้างหน้านี่เป็น เหมือนจะเป็นเนี่ย เหมือนจะเป็นศูนย์ เขาเรียกว่าอะไรนะ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวอะไรงั้นนะ เหมือนจะเป็นที่จัดกิจกรรมนะ ซึ่งตอนนี้ เขาไม่ได้ใช้ เหมือนมันจะพังนะ <laughs> เขาไม่ได้ใช้ แต่สวนนี้ก็ยังใช้ได้นะ เพราะใช้เป็นที่ออกกำลังกาย เล็กๆไม่ใหญ่นะ แต่ว่าบรรยากาศดี อย่างที่เห็นนี่ ตรงนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่ง ก็จะโชว์น้ำประมาณนี้เนี่ย เพราะมันเป็นบึงอะนะ ก็จะทำเป็น เว้นไว้ให้ดูน้ำดูปลา เหตุที่เลือก Osmo เนี่ยเพราะว่าเนี่ยข้อดีของมันเลยข้อหนึ่งเลยนะ คือมันไม่สั่นนะจะเดินไปไหนหรือจะวิ่งยังได้เลย มันก็ไม่สั่น ขณะเดียวกันมันก็ถ่ายวิดีโอได้ ละเอียดยัน 4K นะซึ่งเหลือเฟือแล้วนะกับการใช้งานทั่วๆไป แล้วก็ที่อีกอย่างที่สำคัญหลักๆเลยคือ ตัวมันเล็กนะตัวมันเล็กกระจิ๋วเดียวเอง ทำให้มันสะดวกกับการเนี่ยพกไปไหน อยากจะถ่ายอะไรก็งัดขึ้นมา แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วแป๊บเดียวก็ถ่ายแล้วอย่างนี้ดีกว่าไม่ต้องมาตั้ง gimbal ไม่ต้องมา set balance อะไรให้มันเหนื่อย อันนี้เป็นทางออกนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับบ้านก่อนเพราะเรายังไม่วิ่งตอนนี้นะ พอดีแวะมาส่งของก็เลย มาถ่ายวิดีโอให้ดูนะอันนี้เป็นทางเข้า มียาม ดูแลเรียบร้อยนะครับ ย้อนกลับไปตรงนู้น นี่ สวน ชื่อสวนอะไรนะลืมละ สวนบึงน้ำนะครับ แบบนี้ สวนบึงน้ำลาดพร้าว71เอาแล้วนะกลับบ้านก่อนจอดรถไว้ เดี๋ยวค่อยมาอีกทีตอนทักทุ่มหนึ่งให้ฝนมันหยุดอะ ตรงนี้เป็นร้านอเมซอนเปิดใหม่นะ น่ารักเชียว เดี๋ยวเราจะมากินกาแฟประเดิมสักหนึ่งแก้วนะครับ เพราะเรามีคูปองส่วนลดอยู่นะ ลูกค้าดีแท็ก มีส่วนลด เข้าไปดูกัน ร้านน่ารักดีนะเนี่ยเห็นไหม ตั้งกินกาแฟสักหนึ่งแก้ว สวัสดีครับ เอาเอ็กเย็นแก้วหนึ่ง จ้ะ ถ่ายต่อนะครับได้มาแล้ว ดูบรรยากาศร้าน น่ารักดีนะร้านนี้ เปิดใหม่เลย สวยงาม